อย่างที่ต้องการครับ อย่างนี้เลยที่ผมต้องการเลยที่ผมตั้งใจเลยเหลี่ยมแบบนี้เป๊ะ
ไหนบอกกันตรงนี้ ไหนนู่นโอเค
ครับ NB
ออกไปแล้วครับกับไฮวินครับมาดูว่า ไฮวินนั้นจะไปรอดไหมครับกับ 3S ท้าย
ขึ้นได้เชื่อกู มีเครื่องยนต์เท่าไหร่มึงเหยียบให้หมดข้างบนระวังนะครับข้างล่างระวังหินกระเด็นด้วย เมื่อคืนผมโดนหินมาครับผมรู้เลยว่ามันกระเด็นแล้วมันเจ็บ บอกแล้วว่ามันขึ้นได้
เฮ้ยง่ายเว้ย
เวลาผมทำใช้นี่คือแล้วทำไม่เหมือนด้วย เอาระวังม้วนกลับนะครับ ระวังรถมันจะม้วนกลับด้วย ถ้ากูพูดปั๊บมึงจะได้เปรียบ เอาเจอ70 เอาวีโว่ เอาละตรงนี้มัน ตรงนี้อย่างที่ต้องการครับ ตรงนี้อย่างที่ต้องการครับ อย่างที่ต้องการครับอย่างนี้เลยที่ผมต้องการเลยอ่ะที่ผมตั้งใจเลยเหลี่ยมแบบนี้เป๊ะ
ช่างภาพเก็บเป็นที่ระทึกด้วยครับแล้วก็ลงเพจให้ด้วย
อย่างนี้เหลี่ยมเนี้ยเป๊ะเลย
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แม่ถ้ากูดักตรงนี้
นี่ครับสำหรับท่าแซบรถ
อ่ะเดี๋ยวใครหนีไปเหลี่ยมนู้นมึงก็จะโดนแบบนี้ กูต้องการแบบนี้แหละผมไม่เห็นเหลี่ยมเลยครับ มีอยู่อย่างเดียวถ้าผมยินยอมเอาแล้วอย่างที่ต้องการครับ15 นาทีอาจารย์บอย ทำอย่างไร แม่อย่างที่ต้องการ
หลบไปหนึ่งคันครับ แต่น่าจะได้นะครับเวลายังพอเหลือเฟือครับ ท้ายไปลงด้านหน้าก็พังกับนู่น
หน้าก็หักขึ้นมานี้อีก
โอกาสที่จะไปโดนป้าย
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใครนะ
PF เอาปิดแล้ว
มึงไปเชื่อสิวะ
นั่นไง
บอกแล้วถ้ามันเชื่อกูนะจบนะเอาสลิงไปข้างหลังล้อ เอากำแพงเหรอ
ถ้ากำแพงหักมานี่ชิบหายไปพวงเลยนะครับ
เอากำแพงเฮ้ยกำแพง
หักไปเลยหักไปเลย
ดู หักไปเลย
กับกองเชียร์แล้วครับ
หมาก็บอกมึงเอาเลย
ตอนนี้วิ่งจากล้อแดง
อ๋อ ไปมันเกี่ยวล้อหลังเว้ย
ได้
ถ้ามันเกี่ยวล้อหลัง
เราต้องบอกมัน
เมื่อกี้น่าพูดดังเลยเราคุยกันสองคน
มันได้ยินไม่น่าพูดดังเลยกูไม่น่าเลย
มันได้ยิน เฮ้ยอะไรวะมาได้ เอาละอันนี้มึงต้อง เราคุยเบาๆนะ ถ้าอาการอย่างนี้ปั๊บมึงต้องหยุดก่อนพอหยุดเสร็จแล้วมันต้องเดินรถแล้วก็ค่อยคลายสลิงเรื่อยๆนี่เราคุยกันใช่ไหมปิดไมค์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 นี่คุยเบาๆพูด
เดินรถ โอเค ใช่ อันนี้คือพวงมาลัยมาขวาไงพี่ล้อขวามันก็เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวท้ายดึงเองเดินหน้าต้องเดินหน้าแล้วคลายคลายด้วย คลายเรื่อยเดินเรื่อย คลายสลิงด้วยนะเอารอดรอด แต่ก็ยังไม่ได้ต้องไปตั้งลำใหม่ โอ้โห อ้าวเขาทำได้ขนาดนี้แล้วพวกคุณไม่ตบมือกันเหรอวะ ลืมตบมือ บอกแล้วมันต้องตบมือ ตอนนี้มันหลบแล้วตอนนี้มันหลบหลุมกูแน่เลยกูขับได้แค่คันเดียวมันรู้เหตุหมดแล้ว เอา เอา10